วันแรกอ่ะฉันรู้ว่ามันไม่มาแต่วันที่สองนี่แหละร้ายแรง อยากรู้ค่าทำไมต้องเอามาปลา,าเมาแขวนไว้วะแล้วก็ตรงนี้ด้วยไอ้สีเขียวๆตรงเนี้ยมันคือตัวอะไรอยากรู้ด้วยว่าจี่ แสดงละคตรตุ๊กตาทำไมไม่ขัดไม่ขัดบ้ากออะดำเปี้ยกจะมีเด็กที่ไหนเขาจะมาดูล่ะโรงหนังน,นี้ไม่ได้มาตรฐานทุกกดปลกอันนี้ต้องให้เทศบ,บาลมาจำจัดแล้วแหละ รีบๆเช้าสิชงไงมั้งอ้าวโคดเข้าทางมาทำไมนะมาดูกันเถอะ ในดังๆ,ๆเขาถ้าแคสคืนสองเลยเจอแน่รู้แล้วค่ะแต่ที่รีบปิดก่อนเพราะว่าแม่เรียกก็เลยลงไปก็เลยแคสไม่จบมักก็เลยแคส่อ คอมเมดีาช่องแอร์ตีค่าเลยกว่ามึงจะยพูดนะพูดเป็นชั่วโมงเนี่ยตุกตาถึงเนี่ยดูเลยถ้าหายไปอ่ะมันมาแน่นอน เย้ yeah. วันทีห่หกว้ยที่หกแล้วต้องบอกโคตรก่อนว่าแคทอยู่นี่เดี๋ยวก็ให้ให้เดินเป็นตัวประกอบอีกเต่ รู้ว่าเป็นมาป่านะออกแค่เนี่ยอุ้ยถึงวันที่สองแล้วชิปชิปไก่แล้วตายแน่ตายแน่ตายแน่ วันนี้ฉันต้องตายกลายเป็นผีพวกนี้แน่แน่น่ากลัวฉันต้องคอยตังเครื่องช่องแอร์ไว้งั้นเดี๋ยวปิดก่อนไม่ค่อยไว้วางใจ I have an even better surprise for you. If you're not going to believe this. We found one, a real one. Uh, uh, uh gotta go, man. Uh, well, we'll look, it, it's in there somewhere. I, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Quite, we can't help คือดีสองต้อง hello ชิบหายแล้วเออเลยคาเมล่าเออเลยอะไรวะคุณแม่เยอะช่วย animatronics are set to turn and walk towards sound it's an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment crowd change the animatronics to insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer turning the crank will recoil and compress the animatronic parts ah ดูเขาคลอดก่อนนะไอช่องอแอร์ว่าฉันรู้เลยช่องแอร์มาแน่นอนยับจับปออิ่มแล้วก็เปลี่ยนช่องได้ ช่องฉันไม่ได้แดก,กูลกไอ้ไอเด็กเอ้ยช่องเองไม่มีว,วิดีโอเลยคัมเมราเออเลยเหรอไม่น,น่ากวาเลย ชิวๆชิวๆเดี๋ยวจะผ่านคืนนี้ให้ได้อยช่องแอร์อก่อน <S <S ไปทางนี้แฮรลร ที3สามเลยนะคะจี้เฮ้ยเปลี่ยนช่องไม่ทันไม่ทันไม่ทันหวังว่าจะไม่โดนนะโอ้ยเปลี่ยนช่องชิบไกลแล้วโอ้ยวิดีโอ ไม่เป็นส้งทรงเลยเหรอช่องแอร์ด้วยมีอะไรอยู่ในช่องแอร์แน่ลยช่องแอร์แล้วมันจะมาแล้วช่องแอร์ไ ดีแล้วไปยังโอ้ไปแล้ว ไม่มาเชิยวเชิยวเชียวเชีวจะบเลยเชิยวเชียวฉันผ่านแน่นอนตีฮ่าแล้วไม่ต้องกระตุกกระใจอะไรวิดีโอเลยก็แค่วิดีโอเองอ้าไอ้พอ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 จบจบ